สวัสดีตอนเช้าที่ประเทศอังกฤษค่ะ สวัสดีมนุษย์แม่อีแม่มาดูวิธีเย็บประกบคอเสื้อน้องเดรสนี้กัน <laughs> รอบที่แล้วเราเย็บประกบปกใช่ไหมรอบนี้ประกบคอเสื้ออีแม่ เออ แกก็ต้องเอามาวางทาบบนคอก่อน จับไล่คอให้มันเท่ากันตัวด้านหลังเนี่ยอีแม่ฉันแนะนำให้เหลือประมาณครึ่งนิ้วนะ เอาไว้ใส่ซิปนะแม่นะ แกอย่าไปเย็บปิดเลยนะ ไม่ได้นะแม่นะ เดี๋ยวแกใส่ซิปไม่ได้อ่ะ แกเช็คคอปกหน้า เอาให้แน่ใจว่าซ้ายกับขวาเท่ากันนะแม่ เวลาเย็บออกมาแล้วมันจะได้ไม่เบี้ยวนะแม่เนาะ เออ หนึ่งนิ้ว เออ ครึ่งนิ้วอีแม่ ครึ่งนิ้ว หนึ่งข้อมืออ่ะ เออ เอาไว้ใส่ซิปเนาะ อ่าฮะ แค่นี้ก็เป็นการเสร็จสิ้นนะแม่นะ คอปกนะ หลังจากนี้แกก็ไปเย็บนะแม่ เออ นี่คือเย็บเสร็จออกมาก็หน้าตาประมาณนี้นะแม่นะ เออ ทีนี้แกจะมาประกบซับ อือฮึ เย็บประกบซับโดยรอบเลยแม่ เออ พอแกเย็บประกบซับเสร็จ นี่ อย่างนี้เลยนะ แกก็ไปเย็บเลย เย็บเสร็จออกมาหน้าตาประมาณนี้ใช่ไหมอีแม่ แกไปเย็บทับฝั่งสีขาวเป็นเส้นเล็กๆนะแม่นะ เออ ก่อนจะ ก่อนจะไปเย็บใช้กรรไกรเจียนนิดนึงอ่ะ กรรไกรเจียนงานฉัน เขาเรียกว่ากรรไกรฟันจระเข้อีแม่ <laughs> เออ เสร็จเรียบร้อยทีนี้แกก็ไปเย็บตรงด้านผ้าสีขาวนะ เออฮะ หลังจากเย็บเสร็จแล้วก็คือจบแล้วล่ะแม่ จบเป็นการจบแล้วนะ เฉพาะขั้นตอนนี้นะ เดี๋ยวจะไปต่อด้วยซิปเนาะ นี่ไง เรียบร้อย ออกมาหน้าตาก็จะประมาณนี้นะแม่นะ ดูดีไหมล่ะ อ่ะ มาดูของจริงหน่อยอีแม่ โอ้ย มันจะเลิศไปไหน